ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ครับผม ฮัลโหล test ฮัลโหลผีจับหัวผัวจับ โมแมนโมแมนครับสวัสดีสวีดัสสวัสดีสวีดัสโอ้ยลิ้นพันกันไม่ได้แก้ของครับผมมันไม่ได้แก้มันไม่ได้แก้เพราะโลกนี้มันแย่เพราะมันไม่ได้แก้ของครับผมนี่ครับผมสวัสดีสวีดัสสวัสดีผีจับหัวผมเป็นไดผู้สาวหน่อยจอขลังรถเก่งวะ อยากอ่านครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับเพราะแค่คิดถึงเฉยๆครับผม นี่ครับผมอยากอ้างใครอ้างครับโอ้ยถ่ายหมื่นปีก็สิมีรถเก๋งรถกระบะของเขานะผู้สาวสักน้อย ไม่เป็นไรครับผมถ้าอยากอยู่กับพี่มากัดก้อนเกลือกินด้วยกันครับผมนี่ลาเป็นได้พระเจ้าว่านี่ครับอาณาจักรของผมครับผมฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับฟาร์มหนูครับผมผลแล้วล่ะเป็นว่าเนาะ อ่านี่ครับโอ้ยเรื่องสิ่งไอ้ก็มีให้มีนาดอกเห็นว่าไอ้กันนี่นัดที่ถนนลาดยางก็ได้ครับผมนี่ครับผม อ่าสนใจไหมสนใจไหมทักแชทครับผม น้ำตาจะไหลครับผม ค่าตัวผมมีแค่สิบห้าร้อยกับเหล้าขาวกักหนึ่งครับผมแต่สนใจบริการทดลองใช้งานฟรีหนึ่งปีจังครับผมถ้าไม่พอใจยินดีเบิ้ลเนี่ยผมโอ้ยน้ำตาจะไหล นี่ครับผมมันมีอย่างมากมายครับเนาะตกยังเหมือนแรงมากอะโอ้ยตื่นสอบมาสีขีตาลอยๆขึ้นมาแล้วครับไปหาอยากหากินพ้นวะ พอตกแรงมากอะโอ้ยเข้าบ้านครับผมนี่แหละครับโอ้ลูกเมียกับบ่มีโอ้ยน้ำตาสิไหลพูดมาแล้ว โอ้ย นี่ครับผมนาพามาอัปเดตธุรกิจขนาดเล็กของค่อยครับผมนี่ละเนี่ยละประมาณนี้ครับผมนี่เขาเรียกเขาเรียกว่าอาณาจักรนะผมนี่ละเป็นได้งัวเหลืออยู่ตัวเดียวครับผมนั่นขายเบิดแล้วครับผมขายกินครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนครับโอ้นั่นเราอืมเราลิ้นพันกันแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนครับผมถ้ามีของขายเขาขายครับผมนั่นละนี่ก็ นี่ครับผมยูดเมียแบบมีของเราไม่ขายแบบเขาเรียกว่าคนไม่มีสมองครับผม <laughs> ประมาณนี้ครับผมนี่ปลูกครับปลูกยาไปกินครับผมนี่ละนี่ละนี่ละโอเคนะครับวันนี้ผมก็อืมขี้คร้านเมาแล้วนี่ครับผมอยากละอยากอ้างนะครับอยากอ้างว่าล้างรถไม่ได้นี่เป็นได้สักกี่ไรกี่รถเก๋งอีกหมื่นปีครับผม โอ้ยน้ำตาจะไหลโอเคสวัสดีพี่เจ้าหัวครับผม